โอ้โหสุดยอด เฮ้ย คือกันทั้งคืนเลยไม่นอน เอาวันนี้ ของีบก่อนโอ้โหกินข้าวเสร็จ กินข้าววันละคาบ เมื่อวานกล่องหนึ่งนี่ครั้งหนึ่ง กินแต่ยอด ตอนนี้กลับมากินข้าวแล้วยอด อดซะก่อน ไม่ไหว เหนื่อย เป็นไงสาวๆ ไม่ซีเรียสนะโอเคกลับบ้านขอพักผ่อนนอน ไม่ไหวแสบตามากเลย โอเค นะจ๊ะขอตัวแล้วนะไม่ได้อยู่ด้วยเลยตั้งใจว่าจะอยู่นู่นก็ไม่ได้ เสียใจมากเลย หาโอกาสเดี๋ยว